สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะสำหรับประจำคลิปนี้นะคะ เรามาตามต่อกันเลยนะคะ เลขเด็ดคำชะโนดนะคะ ออกตรงๆ ศูนย์สาม ประเดินงวดใหม่กันเลยนะคะ งวดวันที่สิบเดือนวันที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด็ดคำชะโนดซื้อก่อนรวยก่อนเลยนะคะ เจาะเลขเข้าตรงๆ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งมาตามกันต่อกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เลขเด็ดคำชะโนดส่ง สองแปด สองสี่ แปดสี่ เข้าประกวดนะคะ ผลงานดีน่าเหลือเชื่อเลย เข้าสองตัวตรงๆ ศูนย์สาม เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ มาตามกันต่อเลย อย่ารอให้เสียเวลานะคะ วันนี้นะคะเรานำเลขเด็ดแนวทางดังอย่างหวยคำชะโนดมาให้คอหวยนักเสี่ยงโชคได้ลองติดตามกัน เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะคะ หวยออกวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขดังงวดนี้หวยรัฐบาลนะคะ ยังคงต้องจับตาเลขเด็ดเลขดัง เลขเด็ดงวดนี้หวยไทยจากคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์ เจนุกบารมีมหาเฮง ดุยพลันหวยเน้นน้อยคนไทยบ้าน กุยซอกกาวหวยเดลินิวและหวยไทยรัฐนะคะ เลขนี้นะคะ เดลินิวและไทยรัฐนะคะ ให้เข้าเลยนะคะ เรารวบรวมหวยรัฐบาลแนวทางหวยไทยเลขดังทุกสำนักมาให้บรรดากองหวยได้ติดตามไว้ เป็นแนวทางแทงหวยนะคะ หวยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม ก่อนที่เลขจะหมดแผงนะคะทำให้หาซื้อเลขเด็ดและเลขมาแรงไม่ได้ เรามาตามต่อกันเลยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม เลขเด็ดคำชะโนดนะคะ โดยงวดที่สิบหกที่ผ่านมานะคะ ทางด้านเลขเด็ดของคำชะโนดนะคะ คอหวยก็คงไม่พลาดเด็ดขาดเพราะฉบับนี้บนเด่นนะคะอ่า สองกับแปดนะคะ ส่วนส่วนเลขสองตัวบนนะคะก็จะได้นะคะ สองสี่ สองเก้า แปดสี่ แปดเก้า สองหนึ่ง สองสาม และแปดหนึ่ง และแปดสามนะคะ ส่วนสามตัวบนนะคะก็จะได้ ห้า สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด สี่ และสอง แปด เก้า นะคะ ส่วนเลขเด่นล่างนะคะก็จะเป็นเจ็ดกับห้านะคะ เลขสองตัวล่างก็คือ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า แปด และห้า สอง นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมขอขอบคุณนะคะที่ รับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ